สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก้วโป่งข่ามไทยควอทซ์ รายการที่มีแต่เรื่องของแก้วโป่งขามล้วนๆ EP นี้เราจะมาพูดถึงแก้วโป่งข่ามที่รายการเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย เราจะพาท่านไปยังวัดที่รายการนำแก้วยอดพระธาตุและพระแก้วมหาจักรพรรดิไปถวาย เรื่องมีอย่างนี้ครับ รายการได้จัดทำพระแก้วมหาจักรพรรดิและก็แก้วยอดพระธาตุไปถวายไว้ที่พระมหาเจดีย์วัดป่ามัชฌิมวาส ณ บ้านเมืองดง ลำพาน เมืองกาฬสินธุ์ ทางรายการเนี่ยได้กราบขออนุญาตจัดสร้างกับทางท่านเจ้าอาวาสพระเดชพระคุณพระโพธิญาณมุนี หรือว่าหลวงปู่เมืองพลวัตโท มีเจตนาจะนำแก้วยอดพระธาตุประดิษฐานไว้ที่ยอดนพศูนย์ของพระมหาเจดีย์ ในขณะที่เจดีย์แล้วเสร็จ เล่าตามประวัติของแก้วยอดพระธาตุก็คือ แก้วที่ถือว่าเป็นแก้วที่มีมงคลสูงยิ่งในกาลก่อน อาณาจักรล้านนาท่านที่ประดิษฐานเหลือปรากฏให้เห็นเป็นหลักฐานก็คือพระนางจามเทวี ได้ประดิษฐานแก้วยอดพระธาตุไว้ณพระธาตุหริภุญชัย ณอาณาจักรตามพรลิงที่พระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร ก็สามารถปรากฏให้เห็นแก้วยอดพระธาตุแต่ว่าแก้วยอดพระธาตุที่พระบรมธาตุเจดีย์นั้นไม่ใช่แก้วโป่งข่ามนะครับ และล่าสุดเจดีย์ของวัดโลกโมลีที่มีการอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐาน ในครั้งนี้รายการได้อัญเชิญแก้วโป่งขามที่มีความพิเศษก็คือ เป็นแก้วสามกษัตริย์วรรณพิเศษไว้ที่ยอดพระมหาธาตุวัดป่ามัชฌิมวาสกล่าวคือเป็นแก้วปกเงิน ท่านที่เข้ามากราบสักการะบูชาพระมหาเจดีย์เมื่อนำแก้วยอดพระธาตุไปประดิษฐานแล้ว วงเวทศักดิ์สิทธิ์แห่งแก้วโป่งขาม ในด้านของแก้วปกเงินจะดลบันดาลให้ท่าน มีเงินทองเพิ่มพูนไหลมาเทมา และเป็นแก้วขนเหล็ก วงเวทอันศักดิ์สิทธิ์แห่งแก้วขนเหล็ก จะป้องกันคุ้มภัยให้แก่ผู้ที่เข้ามากราบสักการะ เมื่อท่านต้องคุณไสยหรือมีสิ่งไม่ดีท่านเข้ามากราบไหว้พระมหาธาตุเจดีย์แห่งนี้ก็จะสามารถแก้คุณไสยและขับไล่สิ่งไม่ดี รวมถึงให้ปลอดภัยจากอุปัตวเหตุ อุปัตวภัย ภยันอันตรายต่างๆใดๆ ผู้ที่โดนของโดนปอบโดนทำเมื่อเข้าสู่วงเวทมนต์ณพระมหาเจดีย์แล้ว เรื่องร้ายจะคลายลง และพ้นจากอำนาจมนต์ดำนั้นอย่างสิ้นเชิง เป็นแก้วมหาสักการชาติ หรือที่เรียกกันว่าแก้วรุ้ง วงเวทอันศักดิ์สิทธิ์แห่งแก้วโป่งข่าม จะดลบันดาลสารพัดนึกให้ท่านขอสิ่งใด หวังสิ่งใดแล้วสมความปรารถนาทุกประการ เมื่อท่านเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาพระมหาเจดีย์ท่านก็จะได้สิ่งที่ตามที่ท่านขอปรารถนาในเร็ววัน ประการพิเศษนั้นแก้วยอดพระธาตุชิ้นนี้มีเนื้อแก้วเป็นแก้วประไมไอศวรด้วย ด้วยความที่เชื่อว่าวงเวทศักดิ์สิทธิ์แห่งตัวแก้วโป่งข่ามประไมไอศวรจะดลบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี และหนุนดวง เมื่อท่านได้เข้ามากราบสักการะบูชา พระมหาธาตุเจดีย์แห่งนี้ ดวงท่านก็จะดีขึ้น ท่านที่ดวงตกก็จะกลับร้ายกลายเป็นคนดวงดี นั่นเป็นความเชื่อ แก้วโป่งขามชิ้นนี้ได้ชื่อว่าเป็นแก้วโป่งขามเถินแท้ที่มีเนื้อน้ำใส ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษยชาติจะหาได้ในกรณีที่เป็นแก้วยอดพระธาตุโดยมีความสูงถึง 9 นิ้ว เจียระไนเป็นแก้วเก้าเหลี่ยมก้าวหน้าให้พลังมงคลแห่งนพเคราะห์ทั้ง 9 ทำสิ่งใดก็จะก้าวหน้ามั่นคง เมื่อได้ไปกราบไหว้ การค้นหาแก้วสักชิ้นที่มีขนาดใหญ่และสวยงามขนาดเท่าชิ้นนี้ นับว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยากยิ่ง โดยเฉพาะถ้าเป็นแก้วโป่งขามแท้ ในการสร้างถวายเป็นพระพุทธบูชา เป็นแก้วยอดพระธาตุนั้น เห็นมีแก้วฟ้าแห่งพระธาตุหริภุญชัยเท่านั้น และที่ยอดพระมหาเจดีย์วัดป่ามัชฌิมวาสแห่งนี้ ทีมงานในการจัดสร้างทำนั้น มีเพียงแค่ผู้จัดรายการและเพื่อนพ้องน้องพี่ สนิทชิดเชื้อไม่กี่ท่าน ที่ร่วมกันถวายปัจจัย แรงกายแรงใจในการสร้างถวาย ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะบอกบุญแก่ผู้ใด เนื่องด้วยทางวัดเกรงว่าจะมีการนำชื่อวัดไปใช้หากิน ไปทำผลประโยชน์ส่วนตัว และอาจจะเป็นที่เสียหายแก่ทางวัด รายการจึงดำเนินการจัดสร้างแบบเงียบๆ ใช้ระยะเวลาในการจัดสร้างตั้งแต่ขุดหาแก้วโป่งขามแท้ แกะเจียระไน กว่าจะเป็นชิ้นแก้วยอดพระธาตุนั้น ก็ใช้เวลาร่วมปี รายการต้องขออภัยท่านผู้ชมมา ณ ที่นี้ว่าไม่ได้บอกบุญหรือเป็นสะพานบุญแก่ผู้ใด ในการครั้งนี้เสร็จสิ้นสำเร็จได้ก็ด้วยบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเทพ เทวดา เทวาดลบันดาล ขออนุโมทนาบุญมาแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน และต้องขอขอบคุณพี่สาวแสนสวย พี่ต้อม นาไทยพิจิตรา ที่ให้คำปรึกษา ลูกสาวที่อัญเชิญแก้วโป่งข่าม มงคลวิเศษจากพื้นแผ่นปฐพี คนรักที่เป็นกำลังใจในการจัดสร้าง เพื่อนๆ พ้องน้องพี่ ที่สนับสนุนเป็นแรงบันดาลใจ น้องๆ ที่รักในการจัดหาแก้ว และขนส่งแก้วโป่งข่ามถึงวัดอย่างสำเร็จเสร็จการ ทีนี้ถ้าทางวัดใดมีความประสงค์จะสร้างพระเจดีย์ รายการพร้อมที่จะสร้างแก้วยอดพระธาตุถวาย รวมถึงถ้าเป็นแก้วพระมหาจักรพรรดิที่สร้างจากแก้วโป่งขามแท้ๆ มีรายการรายการเดียวนะครับ ที่สร้างถวายให้ท่านได้ที่เดียวเท่านั้น ลองแจ้งมาครับ รายการขอสงวนสิทธิ์ในการรับหรือปฏิเสธ เนื่องด้วยว่ารายการโดยลำพังไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการจัดสร้างมากมายขนาดนั้น และก็ไม่ได้ขอทุนทรัพย์จากผู้ใดที่จะสามารถตอบรับคำขอให้ได้ในทุกๆ คำขอจากทุกวัด ท่านใดสนใจจะร่วมบุญสำหรับทางวัดป่ามัชฌิมวาส ก็ติดต่อบริจาคเองนะครับ ได้ที่วัดป่ามัชฌิมวาส ส่วนวัดอื่นๆ รายการจะมาแจ้งให้ทราบในครั้งต่อๆ ไปครับ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา พูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วโป่งขาม แก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขาม รายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ